โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้นะทุกคนนะวันนี้เรามาพามาลุยเกมผู้เจียวของค่ายแพรกมาติกนั่นเองนะครับนะก็วันนี้มาเล่นเกมนี้เนาะทุกคนเนาะเกมนี้บอกเลยว่าผมเล่นดีเลยไม่เคยเกลือนี่ ฟรีสปินจะเป็นหน้ากระดานแบบนี้เลยนะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะเล่นรอดหรือเปล่านะฮะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับนะเพื่อที่ว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปนั่นเองถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะฮะวันนี้นะทุกคนนะก็ไม่ได้เล่นอยู่ในช่วงเวลาของตัวกลุ่มโบนัสไทม์แต่อย่างใดนะเออเงย <laughs> อยากเล่นเลยมาเล่นนั่นเองนะเกมนี้เดี๋ยวมาดูความพิศวงของมันกันดูบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเกมนี้โบนัสไทม์คืออะไรนะโบนัสไทม์ก็คือเป็นตัวกลุ่มที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตกนั่นเองนะครับนะซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่นะฮะใครที่สนใจที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ได้เลยนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ย้ำอีกทีว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวที่ปักหมุดไว้เท่านั้นมาเริ่มเล่นกันเลยขอปั่นคอมโบนอกสักกันเล็กกันน้อยนะทุกคนนะเออมาเผื่อว่ามันปังไงเออเผื่อว่าพูดจิ๋วจะเกิดนี่ไงนี่ไงนี่ไงปื้มต้นไม้อือไม่ได้ต้นมาก็ไม่พูดช้าไม่พูดช้าทำเพลงทุกคนเออแม่งซะเลยกูอยู่ฝั่งนี้ได้ปะเนี่ยอุ้ย เต็มช่องเลยโอเคเลยมามีตัวแพงไหมเอ่ยตัวร้อยตัวสองร้อยอ่ะ ไม่มีนะสูงสุดคือตัวยี่สิบอ่ะผมต้องย้ายฝั่งแป๊บนึงนะทุกคนนะ อืมอ่ะเอาย้ายดิอ่ะไม่ใช่อันนี้ อันนี้อ่าโอเค อ่าต้องมาอยู่ฝั่งนี้แทนนะทุกคนนะไม่งั้นมันจะบางเนาะเดี๋ยวรอบเหลือกี่รอบเดี๋ยวผมบอกเองนะฮะก็ นี่แหละ อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้ โอเคนะ <laughs> ไม่ได้ลุ้นกระดานกันแล้วโอเคได้หมุนฟรีสปินเป็นหกรอบทุกคนขอตัวแพงๆหน่อยจีตัวร้อยมันมีอยู่นะ โอ้ยหกสิบตังค์มาทำไมอะอะไรเนี่ย โอเคดูว่าจะเกลือไหมเกมนี้บอกเลยว่าถ้าลั่นนะทุกคนนะก็คือลั่นเลยแต่ถ้าไม่ลั่นก็คือไม่ลั่นเลยนะทุกคนนะ มาได้รอบอีกเพิ่มรอบไปเหลือห้ารอบทุกคน มาเลยดูว่าแถวสักแถวเนี่ยจะเต็มหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้เลยว่ะเกมนี้ซื้อ bet ต่ำอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเออให้ผมแนะนำก็คือซื้อ bet สูงหน่อยจะดีกว่าแต่ว่าถ้าพลาดแล้วมันคือจะพลาดเลยไงอันนี้ขอ warm สักนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยซื้อ bet สูงมันคือการวัดใจคนอย่างผมนะทุกคนนะบอกเลยซื้อมันไม่เคยเกลือปกติเห็นไหมช่องเนี้ย คือแบบปกตินะทุกคนนะถ้าแบบเอาจริงนะทำยังไงแม่งก็เต็มเว้ยแม่งเต็มทุกช่องอ่ะเออถ้าแบบเล่นดีๆแบบจริงจังนะแต่อันนี้แบบมาแบบเออช่างแม่งว่าเอาแบบเล็กๆน้อยๆพอเดี๋ยวคนดูช็อกไงคนดูอาจจะไม่เคยเห็นช่องแบบอันเนี้ยเต็มนะทุกคนนะแต่ผมเห็นจนชินตาเออแต่ก็ไม่อยากแบบมาโปมาโม้โอ้อวดสักเท่าไหร่หรอกทุกคนนะก็เนี่ยเล่นไปชิวๆเลยแล้วกัน อ่ะนะ <laughs> มาเลยโอเคยังไงอุ้ยได้มาอีกหนึ่งรอบเห็นไหมได้ฟรีเพิ่มปกติเนี่ยทุกคนช่องอ่ะแม่งเต็มก่อนด้วยมันจะเต็มทั้งหมดก่อนปกติรอบเนี่ยมันจะเหลือประมาณยี่สิบรอบอะไรเนี่ยแหละทุกคนแม่งช่องแม่งก็เต็มไปแล้วอ่ะเอออันนี้ก็แบบชิวๆไปก่อนแล้วกันเอาช่องนี้เต็มก็พอ นะ ไม่ได้ไม่เข้า แกรอบสุดท้ายเอ้ยสองรอบสุดท้ายนี่ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวตัวคูณจะไม่ลงให้หน่อยเหรอ โอ้โห โอเค I love me better baby เอเอ L โอเคได้มาหนึ่งรอบโอ้โหทุกคน อันนี้คือแบบอันนี้แค่แบบ warm นะดูนะนี่คือแค่ warm bet หนึ่งนะดูนะจริงๆผมไม่อยากเอาตัวมาเยอะกว่านี้หรอกกลัวกลัวมันแตกหนักเกินไปกลัวคนดูช็อกนะ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ I love me back I I love me back you baby I love me back I I love me back you baby ยังไง รีบเข้าเดี๋ยวโหรถช้าอะไรเนี่ย เออต้องให้บทให้กล่าวเท่าไหร่ เก้าสิบสองบาทก็ได้อยู่แต่ทำไมมันกระตุกเลยกุลีพวกกระตุกปั๊บเลยก็ เบ็ดห้า มาสักเล็กน้อยเอาไปห้าร้อยปีก่อนคือผมไม่อยากเล่น combo นอกเยอะแล้วทุกคนนะเผื่อเดี๋ยวมันฟุกเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ฟุกดิเดี๋ยวมันแบบกดเยอะกว่านี้กดแล้วมันจะเข้าฟรีไปนะทุกคนนะก็เออมันจะดีเกินไปอ่ะนะก็เลยแบบโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันนะทุกคนนะมา ไปต่อเลยห้าร้อยซื้อไปเลยยังไงก็ไม่เกลือ เพราะอะไรไม่ คือแบบบางทีก็ หมั่นไส้ในดวงตัวเองเหมือนกันนะจริงอืม <laughs> คนโมยอ่ะโอเคเห็นไหมหางดูดูช่องแรกดูปึ้งหนึ่งบาทสามสิบบาทได้เห็นไหม เออมาไปต่อ ยังไงสองหมื่นห้าอยากเห็นป่ะทุกคนอยากเห็นป่ะสองร้อยได้เห็นป่ะ ยี่สิบห้าบาทมาไม่ใช่เห็นไหมสองร้อยบาทอะไรเงี้ยทุกคนมันแบบ มัน easy สำหรับผมอะสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเห็นไหมบอกแล้วว่า easy สำหรับผมอะโอ้ยแล้วคูณอะคูณมันจะไปไหนได้ถ้าไม่ใช่สองร้อยสองร้อยห้าสิบอะ โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันแบบแค่ warm ไงเออนี่คือ พี ซี ตัวแรกนะดูนะ โอ้ยมาก โอเคสามบาทไป จริงๆก็ไม่เกลือแล้วนะทุกคนแค่นี้ก็คือไม่เกลือแล้วที่เหลือก็คือกำไรรัวๆเก็ตป่ะเห็นไหมได้หมุนฟรีมาอีกสองรอบโอ้ยไอไอละเครียดหัวจะปวดนะทุกคนเอาจริง ดูดู ดูมันร่วงดูสองร้อยอีกช่องนึงนู่น อยู่ไหน โอ้ไม่ร่วงสักช่องเลยร่วงช่องเดียวนี้แต่ก็ได้หมุนฟรีแค่นั้นแหละ ดูคุณจิ๋วเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะเป็นไงสามสิบบาทยังมาอุ้ยห้าร้อยเกือบได้เป็นไงคูณตัวอะไรเอ่ย แต่โอ้ไอ้เหี้ยคิดว่าคูณตัวสามร้อยเออคิดว่าคูณตัวสองร้อยไอ้เหี้ยไปอันนั้นอันนั้นก็ไม่เป็นไรร้อยห้าสิบบาทก็ได้อยู่พิงสิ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  นะได้หมุนฟรีหนึ่งรอบทุกคนบอกแล้วปกติอ่ะผมจะได้หมุนฟรีค่อนข้างเยอะนะแบบว่าช่องมันจะเต็มก่อนรอบจะหมดซะอีกอ่ะเออนะทุกคนนะอาจจะยังไม่เคยเห็นนะทุกคนนะแต่ว่าผมไม่อยากเอาจริงให้ทุกคนดูแค่นั้นแหละถ้าเอาจริงแม่งกลัวทุกคนแม่งช็อกตายคาคาโทรศัพท์หรือดูในคอมสักทีเนี่ยแหละคาคลิปแล้วกัน <laughs> ดูดู ดูและจำและนำเอาไปใช้ทุกคน ดูนี่ดูนี่มาไหลเลยเดี๋ยวคูณมันก็มาแล้วนะทุกคนนะรอบเนี้ยเดี๋ยวคูณยังไงก็มา สองบาท โอ้โหไม่ได้ มาเมื่อกี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยเดี๋ยวดูรอบนี้ยังไง เป็นไง เป็นไงโอ้ยคิดผิดว่ะทุกคนคิดว่าคูณออกมาแต่หมุนฟรีมันมาสองรอบอ่ะเออโอ้ขออภัยนะทุกคนนะคิดว่าคูณไม่จะมาแล้ว โอ้ได้หมุนรอบเพิ่มอีกเหรอ โอเคอ่าไม่ได้เหรอคิดว่าได้ เห็นไหมทุกคนก็ผมบอกแล้วว่าปกติช่องแรกเนี่ยมันมักจะเต็มเสมออันนี้ผมพยายามห้ามไว้แล้วนะทุกคนนะอันนี้คือผมพยายามห้ามไว้แล้วนะแต่มันก็ยังแบบดันโดนจะมาให้ได้อะ โอ้ดูเครียดนะมึงดีนะจริงเออดูดูแล้วเพิ่มคูณอีกสามรอบเห็นไหมบอกแล้วปกติทุกช่องอ่ะมันจะเต็มก่อนเสมอเว้ย นะ ไง โอ้โอ้โหสี่ร้อยถังสี่ร้อยอ่ะก็แค่นั้นแหละ ก็ได้ถังสี่ร้อยมาด้วยอ่ะทุกคนนะก็หูเลยอีกสี่รอบช่องแรกอย่าเต็มเลยเดี๋ยวคนดูช็อกไอ้ชิบหายอย่านะ อย่านะเต็มก็เต็มช่องนี้ก็พอเออเต็มช่องนี้ก็พอเดี๋ยวคนดูช็อกกันอีก ไอ้เหี้ยไม่รับผิดชอบไม่ไหวนะคุณจะไปคูณตัวสี่ร้อยอีกแล้วไงอย่านะอย่าไปคูณตัวสี่ร้อยนะอย่านะมึงนะ ไปไหน คูณถังยี่สิบห้าคูณสองห้าสิบบาท แม่ อย่านะเดี๋ยวคนดูช็อกอย่าเลย ช่องช่องนี้ช่องนี้ก็ออกจากเกินไปหน่อยเฮ้ยช่องนี้ก็พอแล้วนะจริงๆโอ้โหสองร้อยอีกถังหนึ่งเหรอเพิ่งเห็น ยังไงเนี่ยมันจะเต็มแม่งทุกช่องไปแล้วทุกคนผมโอ้โหเต็มไปแล้วช่องหนึ่งผมบอกแล้วเห็นไหมทุกคนแม่งแม่งจะแย่งกันเต็มอ่ะเออขอโทษทีทุกคนโอ้เนี่ยผมพยายามห้ามนะห้ามได้แค่นี้จริงๆอย่านะ โอ้โอเค I love me baby I love me baby baby ก็นะทุกคนนะก็ประมาณนี้แหละ ก็คือแบบอันนี้ขนาดไม่เอาจริงนะมันมันมันกำลังแม่งจะเต็มทุกช่องแล้วดีนะห้ามทันทุกคนไม่งั้นแม่งเต็มทุกช่องไปแล้วพูดแค่นั้นแหละเออ โอ้ดีนะไม่ทันนะลูกนะโอ้โหยังกูระช็อกเลยแหม่เกือบแล้วทุกคนดีนะผมห้ามไม่ทันนะไม่ให้มันเต็มทุกช่องอ่ะ เออไอ้ต้องแสดงทั้งหมด เท่าไหร่โอ้พันสี่ร้อยอ่ะ ซื้อฟรีไปนะก็ได้สี่ร้อยทุกคนสี่ไม้แม่งเลย ไม่พูดจาทำเพลงเสียเวลาแล้วนะ เออ รอบนี้ให้เอาจริงไหมทุกคนให้เอาจริงปะ ให้เอาจริงปะก็คงไม่ต้องหรอกเนาะก็เล่นอย่างนี้ไปชิวๆไปดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ อืมคนเราแค่ห้าร้อยเองอืม แค่หมุนฟรีมารอบนึงก็ไม่ได้เสียดายอะไรแต่สามบาทสองบาทมึงเอาใส่เยอะไปหน่อยเหี้ยเปลืองช่องเลยน้อง โอ้สองบาทโอ้ เออขอถังห้าร้อย ปึ๊บไม่ได้หนึ่งบาทสองบาท โอ้โห โอเค อือหือมันจะเกินไปแล้วอ่ะนะ I love me back ไอ้โอ้โหคูณมาอีกแล้วทุกคนแต่คูณอันนี้ก็ไร้ความหมายนะคูณไร้ก็ช่างมึงเถอะ ไอ้เหี้ยแพงสุดของตอนนี้คือห้าบาทไอ้เหี้ยหกบาทแล้วเดียวมึงคูณให้ผมเมื่อกี้ดิ โอ้โหไอ้เหี้ย ถังบาทสองบาทมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย นี่โอ้โหสงสัยผมโอ้สองร้อยห้าสิบอันนี้ขนาดผมลดพลังไปนิดนึงแล้วนะถังสองร้อยห้าสิบยังมานะ เออโทษทีก่อนทุกคนแม่งพยายามห้ามไปละ แม่งก็ยังมาอยู่เดี๋ยวถังสองร้อยมาอีกนี่ก็คือคุ้มแล้วก็คือไม่ขาดทุนอะนะแต่ผมกลัวว่าถังแบบห้าลงห้าร้อยเนี่ยคือจะร่วงเลยไงอันนี้คือผมพยายามห้ามไว้นะให้บาทสองบาทเนี่ยมันลงเยอะๆนะทุกคนนะ นี่พยายามห้ามไว้แล้วจริงๆขออภัยด้วยนะทุกคนนะเผื่อแบบมันอาจจะดีเกินไปนะทุกคนนะบางคนอาจจะรับไม่ได้อะไรแบบนี้ นี่ค่ะมันหนามาลุยแพ็คมาติกแค่ทุนห้าร้อยนะเนี่ยทุกคนนะทุนไม่ได้หนาเลยเลยทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าปกติเล่นแพ็คมาติกเนี่ยทุนมันต้องหนาประมาณไหนเออไม่งั้นมันเล่นไม่ได้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ด้วยอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนอันนี้มันแค่แบบยังไม่เอาจริงไงเพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาจริงในเบ็ดถัดไปเออทุกคนต้องเข้าใจกันด้วยอันนี้คือแบบพยายามห้ามพลังไว้แล้วนี่สงสัยจะห้ามไปหน่อยเดี๋ยวผมปล่อยพลังอีกนิดนึงดีกว่าทุกนะปล่อยแบบพลังดวงอะรู้จักไอ้แมกนีโต้ไหมในเดดพูลอะทุกคนน่าลูกศิษย์ผมนะน่าลูกศิษย์ผมนะแล้วทำไมเสียงเกมมันยังไม่ขึ้นเนี่ย อ้าวทุกคน นี่มันตั้งนานไม่มีเสียงเกมเหรอ โอเคครับ พันสามนะทุกคนนะก็สักหน่อยแล้วกันเป็นสิบเบสไลท์ได้เบสยี่สิบต่อไป แมกนีโต้นะทุกคนนะผมบอกให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยผมปล่อยพลังให้เขาไปแบบแค่เล็กน้อยเองนะแต่เขาก็ยังเก่งขนาดนั้นนะถ้าได้พลังจากผมไปเต็มที่คือเขาเก่งที่สุดใน ในจักรวาลแล้วเออผมก็พยายามห้ามพลังไว้เห็นไหมก็พูดจิ๋วก็มาเรื่อยๆนะก็ ไม่อยากเล่น combo เยอะเลยไม่อยากเล่น combo นอกเยอะเดี๋ยวมันเข้าฟรีไปแล้วมันจะออกจากเกินหน้าเกินตาไปสักนิดนะนู่นนะก็เลยแบบโอเคพอๆไว้บ้างนะสำหรับ combo นอกนะนู่นนะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวซื้อให้ดูว่าของจริงอ่ะมันเล่นเขาเล่นกันยังไงนะทุกคนนะ เออมาโอ้โหสามแถวอะดูว่าจะมีกี่บาทกันบ้าง โอ้โหถังร้อยมาแล้ว สองบาท โอ้โหสองร้อยมาอีกแล้วอะ อะไรมันจะเกินไปอะนะถังพันอยู่ไหน โอ้ยี่สิบบาทสองบาท แหม แค่นี้ก็สามร้อยแล้วสองพันนี่ก็สามร้อยแล้วมันเดี๋ยวรู้ว่าอะไรจะมาอีกยี่สิบสี่บาทไอ้เหี้ยตกใจเยอะสองพันสี่ I love me bad I I love me พิกซี่ตรงนี้พิกซี่พิกซี่ไปโอ้โหเลยไปเลยป้ายนิดนึงไอ้สัส I love me baby I love me baby you baby อืมยังไง โอ้ยเอ้ยรอบหายไปไหนหมดอ่ะ รอบอะจำนวนรอบหายไปไหนหมดจ้ะ โอ้ยสงสัยนึงพลังกลับมาไม่ทันว่ะแหม โหได้รอบเพิ่มนี่ไงมาแล้วโอเคอุตส่าห์ปล่อยพลังมันนิดนึงทุกคนปล่อยพลังมันนิดนึงนะ แค่นี้สี่ร้อยแล้วทุกคนก็ขาดทุนก็น่าขาดทุนเยอะอยู่ แต่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลเพราะว่าทุก เอ้ศักดินาผมไม่เยี่ยแม่งก้าวไกล นะอยู่ชมชมพูทวีปยังรู้จักชื่อผมเลยอ๋อมา โอเค ไม่เท่าไหร่อันนี้ดูสักเล็กน้อยนะดูนะว่าได้กี่บาทมันกดค่าไม่ได้ไงขี้เกียจรีแล้วด้วย <laughs> รีบ่อยยังไม่เจริญ โอเคเดี๋ยวเราซื้ออีกไม้หนึ่งให้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจก็หน่อยเออ มาแปดสิบสองบาทยังไง แปดสิบสี่ อืมเก้าสิบเก้าสิบสอง สามสิบกว่าเราเท่าไหร่บวกไปยี่สิบบวกสองบาทบวกสองบาทเออดวนนี้ดวนนี้ สองร้อยสองร้อยสี่บาทสี่บาทสี่บาทสองบาทสองบาทเออ หกร้อยดูหกร้อยเนี่ย บอกก็อะไรประมาณนี้นะนู่นนะ คือเราเอามามาเอาจริงใน bet ห้าดีกว่าเนาะนู่นเนาะไปเอาจริง bet สิบอะคือจริงๆเมื่อกี้ผมกะจะปล่อยพลังแล้วแต่ว่าใน bet สิบมันเดี๋ยวมันแตกเยอะกันจนเกินไปทุกคนจะช็อกเอานะนู่นนะ เห็นไหมพูดเดี๋ยวมันก็จะลงมาเรื่อยๆเลยอะนะนู่นนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะดงจะดีเกินไปโอเคพอพอขโมยนอกพอมาซื้อเลยซื้อ bet ห้าโชว์ซะหน่อยเลย มันเป็นไงสองโอเคแค่นี้ก็ไม่เป็นไรหกร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดูถังห้าร้อย ไหนไหนไหนถังสองสามบาทได้ที่ไหน อืมไม่ได้ โอ้โห ใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันนะ เออเนี่ยกูเริ่มขอร้องมึงแล้วเนี่ย กูเจนถังหกสิบมาแล้วพิงซี่มาคูณให้หน่อยดิคูณสักยี่สิบไปลูก สองบาทสามบาท อือสี่รอบท้าย I love me back I I love you back you baby เฮ้ยมันจะเกินไปหน่อยอันนี้มันก็จะเกินไปหน่อยถังห้าร้อยโอเคพี่ตี้นี่มันอยู่นี่พี่พี่ตี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้โลกมันอยู่ตรงนี้ฮึบโอ้โหไอ้สัตว์เลี้ยวไม่ทำเหี้ยตรงนั้นเรา เฮ้ยชิบหาย โอ้สิบบาทอโย เดี๋ยวเราก็ได้รอบเพิ่มมา ไปต่อฮะ แม่ แม่ แม่โอเค ไอเดอร์สแตนยูโกปั๊ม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  ยังไงตัวต่อโอ้ยได้พูดมาอีกสองรอบแล้ว นี่ขึ้นไปขึ้นไป ไปคูณไปคูณคูณไปจับปึ๊กตำติ้มเตียวตำตุ้มเตียวตำตุ้มเตียวเตียวติ๊บตุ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 ๊บเตียวตุ๊บตุ๊บเตียวเตียวตุ๊บโอเครอบท้ายอะมา ดูดูถังห้าร้อยร่วงโอ้ยบิงซี่ว่ะโอ้ยสี่สิบว่ะ โอ้ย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 มันอยู่ตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหเลยไปทำส้นตีนอะไรกันนั่นน่ะ เฮ้ยแต่ห้าร้อยน่ะถึงอยู่มั่งรีเลยเสียเวลาดูนะดูนะ แต่ยังไงยังไงยังไงมันก็มีโบนัสไทม์แล้วนี่หว่า เราอันนี้เลยไหมไปลองซื้อกินเองดูสักไม้ไหมทุกคนเผื่อว่ามันได้มันอะไรเงี้ยเอออยากเล่นเกมม้าอยากเล่นเกมม้านู่นไปเล่นเกมม้ามาชอบม้าชอบม้านู่นชอบม้าชอบม้าเดี๋ยวขอขอให้มันลิงกันตรงนี้ก่อน โอเคไปเล่นชอบม้าชอบม้าได้ดีกว่านะดูเราไปเล่นชอบม้าชอบม้าดีกว่า นะฮะไปเล่นชอบม้าชอบม้าหนูกับปาตาตาชอบม้าชอบม้า อาตาปาตาชอบม้าชอบม้าชอบม้าอยู่ไหนชอบม้าชอบม้าน่าจะอยู่ล่างๆเลย เกมนี้ก็เล่นสนุกนะดูนะสปิน X ชอบมาชอบมาเจอแล้วนะดูนะเกมม้าคือมันไม่มีในโบนัสไทม์อยู่ไงว่าเออช่วงอันนี้ช่วงบ่ายไม่มีแพ็คมาติเข้ามานะดูนะก็เลยอ่าไม่ไม่ได้เป็นอะไรอะไรอีกแล้วนะโอ้ยแอบเฮีย มาไม้สุดท้ายทุกคนไม้สุดท้ายเรามาจัดกันที่เกมชอบมาชอบมาดีกว่านะ เจ้าบอยมาโอเคเดี๋ยวมาดูความปังของเกมนี้กันสักหน่อยนะดูนะว่า อ่ามันเนี่ยของจริงเนี่ยมันเป็นขนาดไหนดูนะขอไปคอมโบนอนสักเล็กน้อย เออเดี๋ยวถ้าซื้อฟรีเลยกันไปมันจะดีอันนี้คือพยายามห้ามดวงตัวเองก่อนเฮ้ยแต่ก็กลัวมันเข้าฟรีไปเองว่ะกลัวทุกคนช็อกอยู่เหมือนเคยนะดูนะโอเค งั้น เดี๋ยวให้ผมเอาจริงให้โชว์นะดูเอาจริงต้องเอาจริงโชว์ไหมนะดูนะ เบ็ดสิบอ่ะ ต้องให้เอาจริงโชว์แล้วมั้งนู่นเห็นไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอเค I love me back I I love me back you baby ไปปรีตุ่มมาทุกคนผู้สามอันชอบมาชอบมา โอ้ยฮะมาดูกันว่าจะได้ขนาดไหน หนึ่งหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหกรอบเจ็ดรอบเฮ้ยเออโถยสิบรอบเองโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรสิบรอบก็ถือว่าโอเคไม่แปดรอบก็ดีละ มาดูนะฟรีสปีสิบรอบมาดูกันว่ามันจะปังปุริเย่ไอโกะแค่ไหนยังไงโอ้ชอบมาชอบมาไม่ลงเลย มาจ้ามามาพี่อยู่ไหนมาพี่อยู่ไหนอยู่นี่หรือเปล่ามาพี่อยู่ไหนมาพี่อยู่ไหนมากูอยู่ไหนไอ้เหี้ย อะไรไม่เป็น เฮ้ยมากูอยู่ไหนพี่อ่ะโอ้โหมาสักทีสามตัวสวยงาม มันอยู่นี่เลยนะมึงอย่าไปไหนโอเคหกสิบสองบาททุกคนมา เรือนตอกสลับไปมั่วตัวเหลงแล้วขอมาเพิ่มโอ้โหไปอยู่ช่องโอเคเลยเออ ดูเขาขนาดแบบ เล่นแบบมั่วๆนะทุกคนนะดูรอบสุดท้ายดูรอบสุดท้ายมันเรียงกันไงเอ่ยโอ้โหปังชัวมาเลยนี่ แหม สี่ร้อยโอเคสี่ร้อยก็ถือว่าไม่ได้ขาดทุนแล้วปะเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยฟันกำไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่อยากบอกให้ฟันกำไรแบบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเห็นไหม กำไรชัวร์ๆนะแถมให้อีกรอบนึงแหละผมแถมให้อีกรอบ แถมให้อีกรอบแถมให้อีกรอบนี่เออไม่ต้องรองไม่ต้องรอดูอย่างเดียวทุกคนดูและจำและนำเอาไปใช้ทุกคนนะฮะมาปึ๊บแหมอู้สามรอบเป็นไงสี่รอบหกรอบเจ็ดรอบ เก้ารอบ สิบ สิบสองรอบอันเนี้ยดูดูถ้ามันมามันตั้งแต่แรกๆก็คือโคตรปังจริงนะผมบอกเลยให้ทุกคนไปเล่นกันนะนะอันนี้คือแบบผมพยายามห้ามไม่อยากให้มันมาช่วงแรกๆอะก็อย่างที่บอกไปกลัวทุกคนช็อกกันนะนะโอ้โหเนี่ยมันมาแล้วตัวหนึ่งชิบหายแล้วไง แม่งแล้วคือมันมาตัวหนึ่งแล้วมันมาจะมารัวๆด้วยไงประเด็นอะเออถ้าไม่ห้ามมันไว้อะนะ มากูอยู่ไหน โอ้โหเชี่ย มาสองตัวแล้วโอเค อืม อืม เหลือห้ารอบทุกคน ชอบม้าชอบม้าอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยขออีกตัวดิขอสามตัวดิพี่โอ้โหไปอยู่น้ำเยี่ยอะไรแบบนั้นหรอ ขอมาอีกตัวหนึ่งมามาละแค่แค่ขอแค่ขอแค่นี้ก็ได้แล้ว ชิบหายละ เอ้ยใจเย็นๆสิเว้ยโอเคโอเค I am okay you know motherfucking shit motherfucking shit อะไรวะเนี่ยมาเต็มจอไปเลยเนี่ย รอบท้ายเนี่ย โอ้โหไอ้มาสองตัวชิบหาย โอเคขี้เกียจเล่นแล้วทุกคนพอแล้วนะทุกคนนะโอเคนะทุกคนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับจริงๆก็บวกตั้งแต่แรกอยู่แล้วติดเล่นไปหน่อยก็เลยเสียเลยนะอันนี้ก็อ่าไม่ได้มีอยู่ใน bonus time นะฮะก็เลยอยากมาเล่นก็เลยแค่เล่นนั่นแหละทุกคนไม่มีอะไรนะไม่มีในเวลา bonus time ก็เล่นได้นะฮะแต่ถ้าเล่นในเวลา bonus time ก็จะเพิ่มโอกาสการแตกมากกว่าเราจะได้รู้นะว่าเกมไหนเนี่ยมีโอกาสการแตกการจ่ายเท่าไหร่นะฮะในตัวกลุ่ม bonus time นะอย่างที่บอกไปใครสนใจที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time เนี่ยสามารถคลิกลิงก์นะทุกคนที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่ม bonus time กันได้เลยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะวันนี้ครับผม จิงเจอบอยขอตัวลาไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม